สวัสดีครับคุณสุภวุฒิทองสิริฮะ พี่สารใจสินถามนะครับว่าผมกับน้องรักรู้จักกันเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าดูสนิทกันมากนะครับ ก็มาจัดรายการนี่แหละครับเลยสนิทกันนะฮะก็มาจัดรายการนี่แหละครับ คุณเอมี่แฟมิลี่ชาแนลนะฮะพิมพ์อะไรมาไม่รู้นะยึกยือยือนะครับ คุณฟันนี่ไซว่าคุณไนท์เล่นดีครับตบมือให้ด้วยนะฮะก็ตบมือให้ครับคุณธนากรทองทองหลางนะฮะสวัสดีครับ พี่เบาบาง สบายชิวนะฮะดีครับถือว่าให้เกียรติสู้ไม่ไหวก็กดยอมแพ้นะฮะเป็นกู๊ดเกมครับย่นเวลาให้แอดด้วย ขอบพระคุณนะครับ ฝั่งซ้ายครับคุณโอซิลิสนะครับ เล่นเป็นอเมริกานะฮะ เป็นทีมเหย้าในเกมนี้ครับ ส่วนฝั่งขวานั้นคุณไฟเดย์ครับ เล่นเป็นอิรักครับเป็น สีน้ำเงินนะฮะ ฝั่งขวานะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ โอ้โหนี่วิ่งมาเร็วเลยครับ โอ้นี่ซ้อมวิ่งกันเป็นอย่างดีครับเพื่อจะมาเปิดแมปตรงนี้แล้วเห็นครับ เห็นครับเห็นทั้งหมดครับ เห็นทั้งหมดเลยครับเห็นทั้งหมดเลย เดี๋ยวดูครับ พยายามที่จะเอา ฟิวบ็อกมากั้นตรงนี้กั้นไม่ทันครับ กั้นไม่ทันครับ มาแล้วครับทำได้ถูกต้องครับ Engineer ชุดนี้ถ้าเข้านี่ก็มีเงินเพิ่มมาอีก 3,000 เลยหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับ เมื่อวานนี้เท่าที่ดูนี่ตัวละ 1,500 นะครับเข้า1ตัวนี่บวก 1,500 ทันที ได้ยินอะไรแวบๆครับ เดี๋ยวต้องดูครับ เงินตอนนี้200กว่า ปึ๊บ ขึ้นมา 1,000 อีกตัวหนึ่งว่าไงครับ รถแรกเข้าพอดีหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่ รถแรกเข้าพอดีนี่นะ ปึ๊บ เดี๋ยวดูครับนี่มาแล้วไปหรือเปล่าครับไปเลยครับ คุณต้นโรเบอร์ตันนะเพลงในเกมเวลาเล่นมันมีกี่เพลงครับใครรู้บ้างนะครับ แข่งไปกี่คู่แล้วครับเพิ่งดูครับนะอาจารย์โรเล็กนะ เดี๋ยวตอนนี้เบี่ยงเบนความสนใจครับมาทางด้านนี้ยิงหมาไป1ดอกแล้วยังไงต่อครับหลบไปด้านหลังถอยฉากไป แล้วจะวิ่งอ้อมไปอ้อมมาอ้อมไปอ้อมมาเปิดแมปจะหนีแล้วไปไม่รอดครับ แต่ก็ถือว่าได้เห็นแล้วครับว่าฝั่งตรงข้ามมีอะไรนะฮะได้เห็นแล้วครับ โอ้แล้วฝั่งนี้ครับ คุณฟรายเดย์ครับมีการส่งพลล่มลงมาครับโดยที่ทางฝั่งของคุณโอซิลิสนั้นเผยอยู่ครับ แล้วก็จะมาลุมยิง Queen Box ตัวนี้แตกเรียบร้อย คนพยายามจะมาป้องกัน แล้วยังไงต่อโอ้ทำไมคุณไฟเดย์แกสร้างเร็วอย่างเลยครับแป๊บเดียวนะครับ Rhino มา 5-6 คันแล้วครับ แล้วบุกเร็วทันทีครับ บุกเร็วชุดนี้เนี่ย เสียหายครับเสียหายครับ ดูครับ มาตัดรถแรกก่อนด้วยครับ เราจะถอยไหมไม่ถอยครับตัดรถแรกก่อนครับ นี่ครับดู คราวนี้ถอยครับ ได้ไปชุดใหญ่เลยทีเดียวครับ ได้ไปชุดใหญ่เลยทีเดียวครับตรงนี้ครับ โอ้ยแล้วอีกชุดหนึ่งมารอแล้วครับ มาพร้อมโป๊ปะด้วย น่าจะลำบากแล้วครับ คุณเบิ้ลตอบ6แล้วนะครับอาจารย์โรเล็กนะ6เกมแล้วนะครับผมนะครับ มาดูฟอร์มคู่แข่งดึกๆนะครับคุณโรเล็ก <laughs> นะครับ ก็ เล่นกัน เท่าไหร่นะ ทีมละ8เกมใช่ไหม ทีมละ8เกมนะ โอ้แล้วดูครับ เอาไลโน่นี่โหบุกเข้ามาเลยครับแล้วตอนไล่ยิง จุดนี้น่าจะเรียบร้อยนะฮะ ผมพิมพ์ก่อนไม่ได้นะเดี๋ยวต้องให้ผู้เล่นพิมพ์ก่อนนะครับ โหแต่ดูแล้ว ไม่น่าไหวแล้วฮะไม่น่าไหวแล้วฮะ4 นาที 44 วินาทีเท่านั้นเองครับ เหลือพินบ็อก ป้อมสุดท้าย ได้ไหม มีสวนหรือเปล่าไม่มีด้วยครับ ไม่มีครับต้องยอมครับ นั่นแหละครับคุณฟลายเดย์ครับ 78,000 คะแนนนะฮะคุณโอซิริส 18,000 คะแนนเท่านั้นเองครับ เกมที่2คุณฟลายเดย์เป็นคนเลือกนะครับ มาครับเกมที่2ครับระหว่างคุณฟลายเดย์กับคุณโอซิริสนะครับ คุณฟลายเดย์นั้น ชนะมาแล้ว1แมตช์นะฮะเป็นสีแดงเล่นเป็นอเมริกาครับส่วนคุณโอซิริสนั้น เป็นสีส้มนะครับเล่นเป็นอิรักครับ แต่ทำไมดูแปลกๆครับดูแปลกๆครับ อุบิเหตุอะไรหรือเปล่าครับ ช้ากว่าเห็นได้ชัดเลยครับ ตัวเดียวนี่ ไม่พอที่จะให้ น้องหมานี่ยิงไม่ทันนะ หมาเข้าหนึ่งตัวครับ มาเลยครับ มาเลยครับเล่นเกมเร็วครับ อ้าวแล้วรถแร่ไปทำไมตรงนั้นล่ะครับเนี่ย แปลกครับ โอ้ดูน่าจะเล่นเกมเร็วครับเกมนี้ครับ ส่ง GI มาชุดใหญ่เลยครับ มารอตรงนี้ครับ จะมารับ damage หรือเปล่าครับ จะเล่นเป็น fast move ครับแล้วจะเอาไป ยังไงครับ ไปอุด ฐานรถถังฐานรถแร่ฐานรถถังหรือเปล่าครับนั่นแหละครับ โอ้ยออกไม่ได้ครับ ออกไม่ได้ครับ คุณฟลายเดย์ครับเจอเทคนิคแบบนี้เข้าไปครับ นั่งไหมยังไม่นั่งครับ โอ้โหแล้วจะยิงบ้านเลยครับดูครับ จะยิงบ้านเลยครับรถถังออกไม่ได้ครับ แล้วดูกันเล่นครับเงินไม่มีแล้วด้วยนะ โอ้แล้วจะไม่ยิงครับรถถัง ยิงคนก่อนครับ โอ้เรียบร้อยเลยครับ2นาที4วินาทีครับแท็กติกนี้ ต้องซ้อมมาเป็นอย่างดีครับ 26,000 คะแนนนะคุณอิสริน 5,800 คะแนนเท่านั้นครับ